สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิกการต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตาทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย วอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ แล้วก็ใกล้ปีใหม่กันแล้ว มีความสุขกันทุกๆวันเลยค่ะ ใครคิดสิ่งใดก็สมปรารถนา สิ่งที่เราคิดอะทุกๆวัน มันคือความจริงนั่นเองค่ะ วันนี้ตาจะทำคลิปคุณกำลังถูกบีบจากจักรวาล ให้ได้รับสิ่งเหล่านี้ วันนี้จะใช้ The Dark Mansion Tarot นะคะ มาดูกันว่าคุณกำลังถูกบีบให้ได้รับอะไร มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ขอเช็คพลังงานหน่อยนะคะ ใครเป็นหมอดูยกมือขึ้นสิ ใครเรียนดูดวงลับๆคะ หรือใครเรียนโหราศาสตร์ ไม่ได้บอกใคร ทำไมรู้สึกถึง นักวิชาการ ความเป็นผู้นำ คุณดูมีเสน่ห์ ตาต้องบอกก่อน พลังงานของคุณเนี่ย คนอื่นน่ะ คนอื่นมองคุณน่ะ กับคุณจริงๆอ่ะ คุณไม่ใช่คนเดียวกัน เช่น คนอื่นบางคนนะ เขาอาจจะมองคุณว่าคุณเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่ อารมณ์เหมือนประมาณว่า ไม่เอาจริงเอาจังอะไรเงี้ยค่ะ สิ่งที่คนอื่นมองนะ แต่จริงๆอ่ะ คุณน่ะ ของจริงเลย คุณคือคิงอ่ะ แต่คุณไม่ได้ไปเสียเวลา บอกเล่าเรื่องของตัวเองให้ คนอื่นน่ะ เพราะหนึ่งก็คือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่า มันไว้ใจไม่ได้ ไอ้คนเหล่านี้นะมันไว้ใจไม่ได้คุณตา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้า เขาเมาเรื่องของคนอื่นได้ คุณอาจจะเจอคนใกล้ๆตัวก็ได้นะคะ ที่แบบ เอาเรื่องของคนอื่นมาเล่าให้คุณฟังอ่ะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ย คนแบบเนี้ย ถ้าเขาทำกับคนอื่นได้อ่ะ เขาก็ทำกับเราได้เหมือนกัน คุณก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวฉันอยู่ในที่ของฉันเองดีกว่า คนอื่นจะพาดพิงฉันว่าอะไร จะบอกว่าฉันเป็นแบบไหน นั่นก็คือเรื่องของเขา ไม่ใช่เรื่องของเรา คุณอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ขมักเขม้น เดินตามสิ่งที่คุณฝันไว้ บางคนมีเป้าหมายที่ชัดเจน เราก็ทำอยู่ทุกวัน ในเส้นทางที่คุณรู้สึกว่า อยากจะได้มันอะ ไม่อยากใช้คำว่าอยากจะได้เลย จริงๆ ถ้าคุณแค่คุณคิดเนี่ย คุณได้มันไปละ ในโลกควอนตัมถูกไหม ที่ตาเคยบอก คราวเนี้ยคุณดูลึกลับจังอะ คุณคือใคร คุณก็จะบอกตาว่า ไม่บอกหรอกครับ ไม่บอกหรอกค่ะ คุณอาจจะกำลังศึกษาบางอย่างอยู่ก็ได้แบบที่ แอบไปดูคลิปอะค่ะ ของคนนู้นคนนี้คนนั้นเพื่อที่จะ พัฒนาตัวเอง ศึกษาก็ได้นะคะ ต้องเป็นคลิปที่คุณชอบนะ คุณรู้สึกว่า มันให้ประโยชน์กับชีวิตคุณน่ะ คุณถึงจะไปเสพ จริงๆคุณมี ภาวะความเป็นผู้นำสูงมาก แต่คนอื่นมองคุณอย่างไรอันนี้ไม่รู้อะ บางคน ดูดุก็ได้นะคะ คนอื่นเขารู้สึกว่าคุณดุก็ได้นะ แต่จริงๆแล้วถ้าได้คบกันน่ะ คุณไม่ดุเลย คุณมักจะสนใจบางอย่างที่คุณรู้สึกสนใจจริงๆ และคุณมักจะไม่สนใจอะไรเลย ถ้าสิ่งนั้นมันไม่ได้ ใกล้ชิดกับคุณน่ะ มันไม่ได้ส่งผลกับคุณเองหรือคนที่คุณรักอ่ะ คุณก็มักจะไม่สนใจ พลังงานของคุณค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ แล้วก็ ชอบอะไร รักอะไร เช่น ชอบกินข้าวผัดกะเพราเนี่ย คุณก็ จะไม่ไปกินข้าวผัด คุณเข้าใจใช่ไหม ถ้ามีคนชวนคุณไปกินข้าวผัดเนี่ย คุณก็ไม่ไป เพราะคุณไม่ชอบ คุณรู้แล้วคุณต้องการอะไร แต่สิ่งที่คุณต้องการน่ะ คุณ บางคนบอกคนอื่นไม่ได้ เพราะว่า เขาไม่เข้าใจ ซึ่ง ก็ช่างมันนะคะ คุณรู้สึกแบบนั้น มาทำสิ่งที่เราควรทำดีกว่า คุณบอกกับตาแบบเนี้ย พลังงานของคุณน่ะ บางคนเนี่ยอาจจะอยู่ใน จุดที่หลายๆคนชอบตัดสินคุณเนี่ย ซึ่งดีค่ะ คุณเคยได้ยินคำนี้ไหม คนที่รู้จริงอ่ะ คือคนที่ฟังมากกว่าคนที่พูด ในชีวิตจริงนะ เอาจริงนะ เอาจริงนะคะทุกคน ในชีวิตตานะ ตาเป็นคนแบบนั้นอะ ตาพูดน้อยมาก ตาฟังเยอะมาก แต่อย่างที่ตาบอกเนาะ การทำช่องเนี่ย ทุกคนคือ safe zone และรอยยิ้มของตา ถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่รู้สึกว่า ฉันไม่อยากเป็น ก็ไม่เป็นไร แต่ตารู้สึกว่าทุกคนเป็นแบบนั้นอะ ตาก็จะแชร์ จะพูดในเรื่องที่ตารู้สึกว่า มันได้ให้ คุณประโยชน์ B1 B2 B5 กับทุกคนนะคะ คราวนี้เรามาดูสิว่า คุณกำลังถูกบีบจากจักรวาลให้รับสิ่งเหล่านี้ค่ะ คืออะไรคะ ตื่นเต้น ตามองเห็นเรื่องของงานเงินน่ะ แล้วก็มีความรักด้วย เอาเรื่องเงินก่อน สมมุติว่าคุณรอบางอย่างอยู่เนี่ย 4เหรียญน่ะ คุณรอการเดินทางบางอย่างอยู่ แล้วคุณต้องใช้เงินน่ะ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากใช้เงินเก็บ คุณจะได้เงินจากคนที่อุปถัมภ์คุณน่ะ หรือได้เงินมาจากสักที่หนึ่ง ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยค่ะ สิ่งเนี้ยมันเกิดจากการที่คุณไม่ได้จำกัดตัวเองก่อนนะ ต้องบอกก่อนนะคะ หลายๆคนน่ะ ที่ตาเคยพูดนานมากๆละ ว่า ถ้าคุณรู้สึกในใจลึกๆเนี่ยว่า เฮ้ย ฉันได้เงินจากงานประจำทางเดียวอะ มันจะมาทางเดียวอะ แต่ดูเหมือนคน Random เนี่ย คุณไม่ได้จำกัดว่าเงินจะมาทางไหนบ้าง จะมาก็มา เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีนะ ดีมากด้วย คุณกำลังจะได้เงินเอาไปซื้ออะไรสักสิ่งอย่างหรือเดินทางอะ หรืออีกมุมนึง บางคนจะได้เดินทางไปหาคนที่ คุณรักอะ ก็ได้ ถ้าคุณรอเงินอยู่ เพื่อที่จะเดินทางไป นะคะ ขอขยาย The Lover หน่อยได้ไหม สมมุติว่า คนที่คุณรักอะ เขา ไม่ได้เดินทางมาหาคุณสักทีเนี่ย แล้วคุณก็รู้สึกสับสนตกลงนี่เราเป็นอะไรกัน มันยังดูไม่ชัดเจนอะ คุณจะไปชัดเจนเรื่องเนี้ย หรือ ถ้าไม่ใช่เรื่องที่คุณเดินทางไปหาคนที่คุณรักอะ จักรวาลจะบีบให้คุณได้รู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับความรัก ต่อใครบางคนที่คุณมีอะ เช่น ถ้าคุณรู้สึกว่า คนที่คุณอยู่ใกล้ตัวคุณเนี่ย คุณเลือกแบบนี้ให้เขาดีกว่า เราทำแบบนั้นไม่ได้อะค่ะ ยกตัวอย่างนะ อาจจะเป็นคุณแม่ เป็นลูก เป็นใครก็ได้เนี่ย ที่เรารู้สึกว่าใกล้ตัว แล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย เดี๋ยวฉันทำให้เธอทำแบบนี้มันดีกับเธอที่สุดเนี่ย จักรวาลก็จะบอกก่อนเลยว่า มันจะไม่ได้เป็นตามใจที่คุณ ต้องการอะ อย่างที่ตาบอกอยู่เสมอว่าเราคิดว่าสิ่งนี้มันดีสำหรับเขาเนี่ย แต่เขาอาจจะไม่คิดว่ามันดีสำหรับเขาอะค่ะ เพราะฉะนั้นจักรวาลกำลังบีบให้คุณได้รับสิ่งนี้ก็คือว่าอาจจะเป็นการเรียนรู้ว่า เรา มุมของเรากับมุมของใครบางคนเนี่ยไม่เหมือนกัน เราให้คุณ ปลงแล้วก็ปล่อยวาง นะคะ มีเรื่องของเงินเนาะ การเดินทาง การที่คุณจะถ้าไม่ได้พูดถึงเรื่องความรักเลยนะ ตารู้สึกว่า 7ถ้วยคือสิ่งที่คุณคิดแล้วคุณไม่ได้ทำอะ แล้วมันคือสิ่งที่คุณรักอะ มีสิทธิ์เป็นไปได้มากๆเลย ว่า คุณจะ ได้ทำมัน แล้วเงินเยอะด้วย คือหมายความว่าอย่างนี้ค่ะ ทิศทางในชีวิตของคุณน่ะ ตัวตนของคุณจริงๆอะ จักรวาลจะบีบให้คุณเห็นว่า จริงๆแล้วอะ ใจลึกๆของคุณต้องการอะไร เพราะ สิ่งที่คุณคิดน่ะมันคือคันเร่งถูกปะ สิ่งที่คุณ เป็นน่ะ คือ จิตใต้สำนึกหรือจิตใจของคุณ นั่นคือ เบรกหรือคันเร่งไม่รู้ หัวเบรกหรือคันเร่งไม่รู้เอาแบบนี้ก่อน แต่ถ้าเมื่อไหร่ หัวกับใจคุณไม่ตรงกันมันเท่ากับการเหยียบเบรกกับคันเร่งพร้อมกันมันจะหยุดนิ่ง แต่ถ้าเมื่อไหร่อีก คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไรอะ เป้าที่คุณชัดเหมือนตัวตนที่คุณเป็นน่ะ แสดงว่า บางสิ่งบางอย่างที่มันยังไม่ชัดอะมันมีนะคะแล้วจักรวาล จะทำให้คุณเห็นว่าคุณต้องการอะไร ในชีวิตของคุณกันแน่ คุณต้องการคนรักแบบไหน ชัดเจนหรือยังสมมตินะคะบางคนดึงดูดคนรักแต่ไม่เคยเขียนเลยว่าฉันปรารถนาคนรัก อายุเท่าไหร่ลักษณะรูปร่างส่วนสูงน้ำหนักอาชีพการงานเงินต่อเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณยังไม่เคยบอกความชัดเจนอะไรออกไปไหมให้คุณเขียนออกมาแล้วให้คุณลั่นวาจาสิทธิ์ก่อนนอน พูดออกไปเลยทุกวัน ถ้าคุณเก็บเอาไว้ในใจเนี่ยแล้วคุณไม่ได้พูดมันออกมา หรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของความรักก็ได้เนี่ย สิ่งที่คุณคิดอ่ะมันจะออกมาเป็นรูปเป็นร่างก็ต่อเมื่อ เป้าหมายเนี่ย มันอยู่ในใจแล้วอะค่ะ แล้วคุณต้องพูดบ่อยๆเพื่อที่สมองเนี่ยเขาจะดึงสถานการณ์หรือเส้นทางบางอย่างให้มันชัดขึ้น นะคะ เงินคุณมั่นคงมาก จักรวาลจะบีบให้คุณได้พบเจอว่า สิ่งที่คุณรู้สึกว่า อุ๊ยตอนนี้ฉันไม่กล้าใช้อ่ะสมมตินะคะคุณไม่กล้าใช้เงินอ่ะ มันคือสิ่งที่ เรากลัวเงินหมดเราแปลว่าเราขาดแคลนอ่ะ แต่มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะใช้สุรุ่ยสุร่ายได้แต่มันหมายความว่า คุณก็แค่ต้องเข้าใจเงินว่า เราบางทีเราต้องเสี่ยงบ้างกับชีวิตเนี่ย เขาจะพยายามบีบให้คุณเห็นอาจจะเป็นเห็นคุณค่าของเงินเห็นคุณค่าของการรักตัวเองมากขึ้นหรือเห็นคุณค่ากับสิ่งที่คุณคิดอยู่แล้วเอามันมาจริงจังโดยการเขียนลงไปก่อนแล้วก็พูด ก็ได้นะคะ ขอดูเพิ่มค่ะ ว้าว The Sun สุดยอด โอเค กดกระดิ่ง จักรวาล คุณกำลังถูกบีบนะคะ ให้ยอมจำนนกับอะไรบางอย่าง คำว่าถูกบีบ มันอาจจะไม่โอเค ในช่วงแรก แต่คุณจะโอเคอยู่แล้วในช่วงหลัง เพราะอย่างที่ตาพูดในคำนั้นยังเหมือนเดิมอยู่เสมอ ก็คือว่า จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบสิ่งที่ดีที่สุดและคู่ควรกับคุณที่สุด แน่นอน คุณกำลังจะประสบความสำเร็จในเรื่องของชีวิตบางอย่างบางมุม การได้เงินน่ะ เงินจากการที่ การไปเดินทาง การเอาเงินรออยู่เนี่ย จากอะไรสักอย่างหนึ่งจากผู้ใหญ่หรือจากใครเนี่ย แล้วเอามาเดินทาง ไปทำตามความฝันของคุณ หรือคุณอาจจะใช้กฎแรงดึงดูดเงียบๆ แล้วคุณก็ไม่ได้บอกใคร คุณจะดึงดูด ชีวิตที่ อุดมสมบูรณ์น่ะ คำว่าอุดมสมบูรณ์เนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าคุณต้องมีเท่านั้นเท่านี้อะค่ะ แต่มันหมายความว่า ณ วันเนี้ย คุณให้ค่ากับชีวิตคุณเนี่ย เท่ากับนิยามคำว่าอะไร ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ฉันมีความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆวัน จงมองสิ่งที่มันเป็นในแบบที่มันเป็น โดยไม่ต้องเติมแต่งนอกเหนือจากสิ่งที่มันเป็น คุณก็เป็นคนนี้ คุณก็เป็นคนนั้น คุณก็แค่เป็นคนนั้น คุณก็มีความสุขแบบนี้ ใครไม่มีความสุขก็เรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเรา เรามีความสุขแบบนี้ ความสุขของเรามันจะไปกระทบกระเทือนคนอื่น แล้วคนอื่นรู้สึกไม่ดีเนี่ย นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาของเราอีก คุณกำลังจะถูกบีบให้ยอมจำนนบางเรื่องนะ แต่บอกก่อนนะ อาจจะเป็นเรื่องเงิน การเก็บเงิน ที่คุณเป็นอยู่ หรืออาจจะไม่ใช่เรื่องเงิน ความรู้สึกบางอย่างที่คุณยังโอบกอดไว้อยู่ แล้วคุณยังปล่อยไม่ได้ เชิงลบด้วย แต่คุณอาจจะไม่รู้ตัว คุณจะเห็นนะคะ เนี่ยตั้งแต่คุณมาดูคลิปเนี่ย คุณจะเห็นว่า บางอย่างที่คุณยึดติดอยู่ ตอนเนี้ย มันมีอะไรบ้าง คุณอาจจะเปลี่ยนมุมมอง มุมมองเดิมๆมันใช้ไม่ได้ผลละ เปลี่ยนเป็นมุมมองใหม่ๆได้ไหม The Sun ออกมา กดกระดิ่ง The Sun ออกมาพร้อม The Empress บอกว่า ไม่ต้องสมบูรณ์ที่สุดหรอก แค่มีความสุขที่สุดก็พอนะคะ ไม่ต้องชนะด้วย ไม่จำเป็นจะต้องชนะใคร แค่ชนะใจตัวเองก็พอ ไม่จำเป็นต้องเก่งมากกว่าใคร แค่เก่งกว่าตัวเอง มากกว่าเมื่อวานก็พอ คน Random นี้ต้องใช้กฎแรงดึงดูดเป็น ใช้ถูกใช้ผิดไม่รู้ แต่คุณใช้เป็น และคุณเก่งด้วย 7 ดาบอะ คุณน่ะเก่ง แต่คุณน่ะถ่อมตัว คนอื่นบอกคุณเก่ง คุณก็ อาจจะไม่รับด้วยบางคนน่ะ ไม่หรอกอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วอะ ของดี ของแท้ คน Random นี้นะคะ สิ่งที่คุณ คิดใช่ไหม คือ สิ่งที่คุณเป็น และมันคืออนาคตอะค่ะ เพราะฉะนั้นตากำลังจะบอกว่า คุณกำลังทำอะไรอยู่ไม่ได้บอกใครอะ ตรงเนี้ย ต้องบอกก่อนว่า ถ้ามันทำให้คุณสมบูรณ์ขึ้น ทำให้คุณ มีสุขภาพ มีชีวิตที่บวกขึ้นเนี่ย ให้คุณทำต่อไปเลย ถ้าคุณปรารถนาดึงดูดอะไร อย่าคิดว่ามันเกินความสามารถของคุณ แต่จงคิดว่ามันเป็นไปได้เสมอนะคะ วันนี้ตามมาไม่ยาวนะ มาดูสิ คุณกำลังถูกบีบจากจักรวาลให้ได้รับสิ่งเหล่านี้ค่ะ ความก้าวหน้าเรื่องเงินเรื่องงานหรือเรื่องความรู้สึก โปรเจกต์นะคะ แล้วก็ชีวิตอะ ได้รับโอกาสบางอย่าง คุณอาจจะ ได้รับโอกาสบางอย่างทางด้านงานก็ได้นะ แล้วเงินคุณเยอะขึ้น แต่คุณอาจจะรู้สึกว่า ตัวของคุณเองอาจจะดู ไม่เก่งพอหรือเปล่า ไอ้สิ่งเนี้ยที่คุณยึดติดอะ คุณรู้สึกว่าคุณไม่เก่งพอ แต่จริงๆคุณเก่งมากอะ เพราะฉะนั้นโอกาสอะที่คุณได้อะค่ะ แล้วมันท้าทายคุณมากเท่าไหร่อะ คุณจะต้องเห็นให้ได้ว่าสิ่งนั้นแหละ มันทำให้ชีวิตของคุณสนุก ยิ่งท้าทายคุณยิ่งสนุก ถ้าทำอะไรทุกอย่างเดิมๆทุกๆวัน แล้วมันเบื่อเนี่ย คุณจะต้องตอบรับความท้าทายเนี่ย เดี๋ยวพอความท้าทายเนี้ย จุดจุดหนึ่งคุณเคยชินน่ะ คุณก็จะเบื่อมันอีกนะคะ ขอดูเพิ่มค่ะ บางคนจะถูกบีบไม่ให้รออีกต่อไปอ่ะ ไม่รู้คุณรออะไร รอจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วคิดอยู่แต่ไม่ทำอ่ะ คุณจะทำมัน แล้วคุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังด้วย คือคุณอาจจะทำอยู่เบื้องหลังก็ได้ คราวนี้สิ่งที่คุณทำอ่ะ หนึ่งคือคุณต้องไม่รู้สึกอึดอัดนะคะ คำว่าไม่อึดอัดคือมันไม่ใช่ช่วงแรกนะ ใจของคุณรู้สึกว่าโล่ง โปร่ง เบาอ่ะ อันนั้นแหละ ช่วงเนี้ยขาขึ้น หมายความว่า คำว่าฟ้าเปิดมันมาจากใจที่ของคุณที่มันเปิดด้วยอ่ะ สิ่งที่คุณคิดอ่ะ ให้คุณเอามาลงมือทำช่วงเนี้ยค่ะ ช่วงนี้แหละ โด่งดังแน่นอน คุณไม่ได้ช่วยแค่คนเดียวอ่ะ คุณอาจจะลงมาช่วยคนอื่น ถ้าใครบางคนบอกว่ามีงานประจำแล้วมีงานเสริมแล้วหรือมีแล้วเนี่ย อาจจะไม่ใช่ข้อความของคุณนะคะ อันนี้คือคิดพลังงานโดยรวมเนาะ คราวนี้เนี่ย คุณเกิดมาเพื่อช่วยเหลือคนอื่น คุณเกิดมาเพื่อ ปลดพันธกรรมบางอย่างของตัวเอง แล้วก็ไปช่วยคนอื่นด้วย ในเรื่องของการปลดกรรมของคนอื่นเนี่ย ตาเห็นมีหลายๆรูปแบบ อันนี้เป็นข้อความเฉพาะบุคคล ถ้าไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะคะ แต่คนที่รับสารเนี่ย คุณเข้าใจสิ่งที่ตาพูด เรามีการปลดกรรมหลายแบบมาก ถ้าคุณรู้สึกว่าตอนเนี้ยจิตใจของคุณยังประสานข้างในไม่ดีเนี่ย สิ่งที่คุณปฏิบัติอยู่อ่ะ มันจะบอกคุณได้ ตาเชื่อมั่นนะ ว่าคนที่มาดู Random เนี่ยค่ะ คุณต้องเป็นคนที่ปฏิบัติบางอย่างกับตัวเอง แล้วสิ่งนั้นอะ ถ้าคุณบริหารเวลาได้ดีอะ คุณบริหารใจ บริหารกาย บริหารจิตได้ดีเนี่ย มันจะตอบคำถามคุณเอง ส่วนถ้าเป็นเรื่องอื่นๆ บางคนคิดว่าฉันมีกรรมเยอะเนี่ย ฉันทำอะไรไม่ได้เนี่ย มันไม่จริงอะนะคะ คุณก็แค่ยังไม่ได้ลองทำเท่านั้นเอง อันนี้เฉพาะบุคคล ปลุกตัวเองขึ้นมา แล้วกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงบางอย่างก่อน ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ชอบอยู่ในจุดที่คุณอยากจะอยู่อะ ลองถามตัวเองก่อนก็ได้ค่ะว่า ถ้าเราอยู่ต่อไปอีก5ปีเราจะเป็นยังไงนะ เราอาจจะไม่มีความรู้สึกแล้วไหม เราอาจจะแบบ คุณน่ะอดทนเก่งอยู่แล้วล่ะ แต่คุณมีความสุขหรือเปล่า คำถามเนี้ยค่ะ มันอาจจะทำให้ใครหลายๆคนรู้สึกได้ไปทบทวนบางอย่างก็ได้ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่จักรวาลจะบีบให้คุณเห็นว่าสิ่งนี้ที่คุณทำอยู่ มันตอบโจทย์กับชีวิตของคุณไหมในปัจจุบัน ถ้ามันไม่ตอบโจทย์ เขาจะมีข้อความบางอย่างหรือคำตอบบางอย่างมาให้คุณนะคะ คุณกำลังถูกบีบจากจักรวาลให้ได้รับอะไรอีกคะคุณกำลังถูกบีบให้วันเนี้ย ในอาทิตย์หนึ่งหรือว่าในแต่ละวันน่ะ อยากให้คุณมีช่วงเวลาที่สบายๆกับตัวเอง ลบความเป็นตัวตนของคุณออกไปแล้วอยู่กับจิตวิญญาณของคุณดูอะค่ะ แล้วคุณจะพบเจอกับความสงบ อันนี้คือ คุณกำลังจะถูกบีบให้รับพลังงานบางอย่างที่เป็นเจ้าของพลังงานโดยตัวตนของคุณจริงๆอะ คุณคือเจ้าของพลังงานของตัวเอง ไม่มีใครเป็นเจ้าของพลังงานของคุณ แต่อยู่ที่ว่าคุณได้ใช้พลังงานของตัวของคุณเองไปกับใครบ้าง ให้ทบทวนด้วยนะคะ จักรวาลจะบีบให้คุณทบทวนตัวเองว่าคุณต้องการอะไร บอกว่าใบเนี้ย อยากให้คุณให้เวลากับตัวเองมากขึ้นน่ะ การหยุดพัก จากการคิดมากนะคะ การเผชิญหน้าที่ดีกับเพื่อนๆของคุณ ความต้องการของคุณเป็นสิ่งสำคัญ และถึงเวลาที่จะต้องให้เกียรติตัวของคุณเอง แล้วก็มีเวลาให้เพื่อนๆบ้างนะคะ คุณจะถูกให้พักแน่ๆ แต่ว่า Speak up ไพ่ใบนี้กำลังบอกว่าหากคุณหลีกเลี่ยงที่จะให้ความขัดแย้งอะมันน้อยลงด้วยการที่คุณจะรักษาสันติภาพ คือคุณจะไม่พูดอะ คุณจะไม่พูดออกไป เพื่อคุณจะหลีกเลี่ยงบางอย่างอะ นั่นแปลว่าคุณกำลังเริ่มสงครามภายในตัวของคุณเอง เพราะว่าตัวตนของคุณต่อต้านนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ทุกอย่างคือสิทธิ์ของคุณโดยชอบธรรม คุณพูดได้นะคะ ในทุกๆอย่างที่มันไม่ได้ส่งผลที่มันเลวร้ายสุดๆอะ ให้กับคนอื่น แต่มันหมายความว่าคุณเลือกที่จะพูดบางอย่างเพื่ออะไรบางอย่าง เพราะมันคือสิทธิ์ของคุณ นั่นเองนะคะ นี่คือคุณกำลังถูกบีบจากจักรวาลให้ได้รับสิ่งเหล่านี้ การได้เดินทาง การเกี่ยวกับเรื่องของการ โอบกอดความรู้สึกบางอย่างที่มันไม่จำเป็นกับชีวิตอะ ความคิดบางอย่างด้วยอะค่ะ รวมถึงเรื่องเงิน ที่คุณจะได้รับ แล้วก็การยอมจำนนบางอย่าง การที่ใครบางคนต้องทำอะไรบางอย่างสักทีหนึ่ง เคยสัญญาอะไรไว้กับตัวเองเนี่ย แต่ยังไม่ทำ อาจจะเป็นฤกษ์งามยามดีที่ถึงเวลาแล้วนะคะ สารเฉพาะบุคคลจริงๆในวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกคนอยู่เสมอเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by Ta ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ